เจ็ดเดือนเจ็ด เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสี่มาฟังดวงประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันกัน คนที่เกิด ในวันพุธนะ วันนี้นะเป็นวันรับทรัพย์รับโชคเลยอะ คนบอกว่าเลขมันสวยฮะ ในวันที่เจ็ดเนี่ย นะเดือนเจ็ดด้วยปรากฏวันพุธนี่นะ จะทำมาค้าขาย จะเสี่ยงโชคจะเจรจานะรับทรัพย์รับโชคดีเหลือเกิน ส่วนใครอ่ะ ที่อยากจะคุยเรื่องความรักเนี่ยก็มีโอกาสนะที่ได้ความสำเร็จเช่นเดียวกัน ต่อมาวันพฤหัสบดี พฤหัสบดีนี่ เรียกว่าเหนื่อยแบบแอบเหนื่อยเพราะว่า มันจะเจอกับงานเจอกับ ภาระบางอย่างที่ทำให้ต้องทำอะไรอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วก็ขอความช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ซะด้วยบางทีมันมีเรื่องที่เขาเรียกน้ำท่วมปาก พูดไม่ออกบอกไม่ถูกก็อดทนกันไปนะแล้วมันจะผ่านไปเองพฤหัสบดีนะภาระอันหนักหน่วงนะเรื่องรักพักไว้ก่อนต่อมาวันศุกร์ ศุกร์นี่มันจะออกแนว หวาดเสียวเกี่ยวกับ การโดนคนเขามีลูกเล่น โดนคนเขาทำอะไรที่แบบ ไม่ค่อยตรงไปตรงมากับเรามากนะดังนั้นคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยพยายามรักษา เครดิตเอาไว้เพราะว่าเทิดคนอื่นอ่ะเขาอ่ะมาทำให้เราสะดุดเราอาจจะพานเสียเครดิตไปด้วยอย่างไรก็ตามนะให้เป็นคนขี้ระแวงเอาไว้ก่อนดีกว่าอยู่เฉยๆนะเรื่องความรักนี่ก็ต้องดูแลใกล้ชิดกันพอสมควรต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์เนี่ยมีดีอย่างเสียอย่างเอาข้อดีก่อน จะได้เงินแบบง่ายๆไม่ถึงกับเป็นเงินก้อนได้แบบพอยิ้มออกแต่ข้อเสียคือจะโดนเบียดบังเอาไป จะต้องเสียเปรียบคนเราสู้อุตส่าห์ทำงาน สู้อุตส่าห์เหนื่อยสู้อุตส่าห์ไปเสี่ยงมาแต่เงินนั้นจะต้องแบ่งปันไปกับคนรักเนี่ยรู้สึกงอนๆกันรู้สึกว่าทำไมไม่ค่อยแฟร์กับเราก็มันจะเป็นหนึ่งวันที่คนเกิดวันเสาร์อาจจะคิดเครียดหน่อยต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ เก็บกดพอสมควรเกิดวันอาทิตย์นี่มันมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะทำอะไรบางอย่างนะ เตรียมการอย่างนี้คิดอย่างนี้แต่ว่ามันยังลงมือทำไม่ได้ก็ค่อนข้างเครียดระวังอย่าไปเผลอ เหวี่ยงใส่คนรอบข้างก็พอแล้วต่อมาวันจันทร์วันจันทร์นี่เป็นวันที่ขายดีที่สุดจะเจรจาค้าขายอะไรก็สำเร็จง่ายดายน่าอิจฉาเงินดีสุดท้ายวันอังคารนี่ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะปลื้มทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะในสายตาผู้ใหญ่แม้แต่จะคุยกับคนรักเนี่ยคุยผ่านทางคุณพ่อคุณแม่ทางผู้ใหญ่ของคนรักเกิดอะไรขึ้นนะวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่วิ่งเข้าหาเจ้านายหรือลูกค้ารายใหญ่อาจจะอุดหนุนดีเหลือเกินถือว่าเป็นวันที่ดวงดีใครอยากตรวจดวงละเอียดเนี่ยพบกันที่เพจบ้านมหามนตราแล้วพบกันทุกวันสวัสดี